ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา Cookie Land Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ มาคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการส่องอัปเดตนะครับ แต่จะไม่ได้มีสุ่มตัวอะไรใหม่นะของ Kingdom เพราะว่ามันไม่ได้มีตัวคุกกี้ใหม่นะครับ ผมไม่รู้จะสุ่มไปทำไมเวลาถ้าไม่มีตัวใหม่ อย่างแรกก็จะมีตัวบิสเลตนะครับเข้ามาเนาะบอสตัวนี้ก็เท่ดีนะ แล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม แล้วก็ผมจะได้ว่าเอ้ยมันมีแคนดี้มินนี่ กิจกรรมฉลองพุธ login แล้วได้ลูกบาศก์ใส่ลุง โอ้โห5 วันรวมกันได้ 5,000 เลยเหรอ เฮ้ยผมว่า 5,000 เนี่ย ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้แบบว่าเล่นจนถึง ID แบบตันแล้วอะมันก็เยอะอยู่นะ แล้วก็แจ้งเกี่ยวกับอัปเดตนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมาก ผมเห็นมาแล้วเมื่อวานมาดูตู้สุ่มเนี่ยเหมือนจะไม่มีตู้ใหม่วะตู้เดิมนะครับ แต่รอบนี้มันมีแคนดี้ลูกอมมิ้นซึ่งก็ไม่ได้มีตู้ธาตุน้ำเพิ่มนะ เพราะว่าตู้นี้มันมาตั้งแต่แรกแล้ว แล้วก็ skin นี่ skin legend เดี๋ยวผมจะมีคลิปหนึ่งนะ สุ่มตัว skin legend ของเจ้าตัวแบ็คเพร์ลนะครับ นี่ อันนี้เป็น skin จากเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ ผมว่ามันสวยดี ตัวนี้นี่ skin เยอะจริงๆนะแบ็คเพร์ลนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดแน่ แล้วก็มันมี skin epic มาแลกได้นะครับ <laughs> แลกได้ผมมีดาวเกลือ1,200ผมต้องสุ่มไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน เพื่อไงเดี๋ยวผมเพื่อทำคลิปตัวนี้แล้วมันออกง่ายเกินเดี๋ยวผมแวะมาสุ่มตัวนี้ซะหน่อย ลูกบาศก์เยอะไม่ได้ใช้ มี skin ฉลามนะครับผมพ่อบ้านสุดโลกนะครับ กับพนักงานยกกระเป๋าสุดมหัศจรรย์นี่ดูโอธาตุน้ำถ้าผมเสียดายอย่างหนึ่งนะ คือเหมือนตอนแรกอะผมอ่านในรายละเอียดแพ็กเกจแล้วมันเหมือนไม่ใช่ในประกาศในเกมอะเหมือนจะไม่มีการ buff ฉลามนะ กับแบ็คเพร์ลนะ ผมเสียดายมากไหนๆก็เพิ่ม skin 2ตัวนี้มาทั้งทีแล้ว น่าจะ buff สักหน่อยเหมือน Ovenbreak อะ Ovenbreak เนี่ยเวลาเพิ่ม skin ตัวไหนมาก็ buff ตัวนั้นแบบ buff แล้วเก่งเลยนะ แต่เกมนี้คงไม่ได้ขนาดนั้น แต่ก็ buff สักนิดก็ดีอะไรเนี่ยทางทีมงานในผลึกสายลมในแพ็คอะไรวะเนี่ย อันนี้คือย้อนหลังเหรอ ไม่มั่นใจแฮะค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ ขอดู candy พิเศษก่อน ก็จะมีแค่ candy พิเศษของลูกอมมิ้นท์เปปเปอร์มินต์ลูกอมมิ้นท์นะครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ candy พิเศษเนี่ยผมจำได้ว่าอ่านคร่าวๆมันเหมือนจะเป็นการแก้ธาตุไฟหรือเปล่านะโล่พลังชีวิตเพิ่มเติมสำหรับเป้าหมายเผาไหม้ 15% ของพลังชีวิตสูงสุดเป้าหมายนาน 5 วิ เอฟเฟกต์ buff เป้าหมายคุกกี้ธาตุน้ำเพิ่มการลด debuff 35% โหลด debuff 35% กับลดเสียหาย 16% เลยเหรอ น่าสนใจอยู่นะแหมและทีมงานมาโชว์ในคลิปนะ นี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับผม โอเค แต่ผมจำได้ว่าเหมือนเวลาเล่น Burning Spike อ่ะมันเหมือนแบบว่ามีอะไรเผาไหม้เผาไหม้ติดมาสักอย่างหนึ่ง ไม่รู้เอฟเฟกต์แรกเนี่ยมันจะได้ใช้ขนาดไหนนะครับแล้วก็บวก10เปลี่ยนการฟื้นฟูมิ้นเป็น 280% ของพลังโจมตี ฟื้นฟูเป้าหมายลบล้างการเผาไหม้แล้วก็ บวก20บวก30นี่ก็เป็น อิงตามเปอร์เซ็นต์ค่าพลังโจมตีสูงขึ้นถ้าสมมติเจ้าตัวนี้เก่งอ่ะหมายถึงว่าเก่งด้วยตัว skill เนี่ยก็คือบวก10ก็เล่นได้แล้วถ้าเก่งนะถ้าไม่เก่งก็บวกไหนก็เล่นไม่ได้แหละเพราะว่ามันไม่ได้20 30มันไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นขนาดนั้นแหละ เพราะว่าคุกกี้บางตัวครับบวก30ก็จะมีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งแต่ไม่ใช่กับตัวนี้นะมันก็จะเป็นตัวค่าเปอร์เซ็นต์ที่เบิ้ลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆของมันไป แล้วก็มีตัวบิสเลตนะครับผมอ่ะลองดูซะหน่อย ทีมเนี่ยถ้าเขาเอาตามทีม season เหมือนตอน Mystic ก็คงจะต้องใช้ตอนนั้นใช้ Mystic เนาะรอบนี้ก็ต้องแล Burning Spike เหรอแต่ขอดูของแรกก่อนไอ้หมดเอ้ยผมเคลียร์ก่อนรอบนึงให้ตัวมันไม่ล้นก่อน ท้าทาย Expert ได้เลย ไว้เรากดตึงๆได้เลยนะแต่ระดับ Master เนี่ยยังไม่มานะครับ แล้วก็ตัวรางวัล ได้เป็นนี่แป้งประกายสี นะผมน่าจะเอา top 200น่าจะได้อยู่แล้วก็ร้านค้าล่ะ อันนี้เป็นตัวไม้คุกกี้นะ แล้วก็มีหินตัวนี้ได้ทั้งหมด6ก้อนนะครับใช้ได้อยู่นะ แล้วก็เอ้ยตรงนี้น่าสนใจได้ทั้ง100อันอันนี้อีก อ๋อเนี่ยมันเหมือนจะใช้ไม่เท่ากันนะ อันนี้5ได้ทั้งหมด250อันเลยนะครับเนี่ย น่าสนใจแล้วก็มีตัวบิสกิตนะครับผม ที่เป็นล็อก 20% แถวแรกอะมีทั้งธาตุดินแล้วก็ธาตุไฟแต่ธาตุดินคงต้องไว้เล่น patch หน้า ผมขอเริ่มจากยังไงผมก็ต้องเล่นทุกอันอยู่แล้วว่าเอาชุดอะเอาเบาๆกันแล้วกัน นี่เลยมาตั้งค่าทีมครับมีทีมแนะนำนี่รอบนี้เขามีไหม เปลี่ยนทีม raid แนะนำนี่มีให้เลือกใช้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยไอทีม Mystic ที่ผมบอกไปมันคือทีมรอบที่แล้วแต่โกชิมันหลงมาจากไหนวะเนี่ย มา ทีมนี้ก่อนแล้วกันนะ ระดับง่ายๆทีมเดียวมันก็เหลืออยู่แล้วแหละ แล้วเปลี่ยนทีมบิสเลตนะครับผมวันนี้ย้ายไปทีมหนึ่ง อ่ะ โกชิตเหรอผมว่าใส่เป็น นั่นนี่มันทีมยุคเก่าเลยนี่หว่าแล้วผมว่าเอาทีมตีบอสกิวไปตีก็ได้เลย <laughs> ทีมลูกเกดอ่ะเอาทีมธาตุมืดแล้วกันนะชอบเล่นทีมธาตุมืด
ได้เวลาออกลาดตระเวนแล้ว ไปกันเถอะ เจ้าพวก
แล้วก็ลูก dark ลูก dark ลูก dark ลูกอยู่ไหนลูกอยู่นี่ ทีมนี้นะครับแล้วก็นาฬิกา ปั๊บ นาฬิกา โอเคครับ ของไม่ต้องใส่หรอกมันระดับนี้มันง่ายอยู่แล้ว สบายบื๋ย ชิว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  ไหนดูซิผมอยากรู้ว่าบอสมันจะอลังการขนาดไหนผมจำได้เลยรอบที่แล้วตอน Mystic นะแม่งมีตบแปะฉาไปไม่รู้ <laughs> 1.5 แล้วกันเนาะได้สูงสุดที่ 1.5 นะครับ นี่เป็นบอสคุกกี้ธาตุไฟมาแล้วครับ ชื่ออะไรเทพแห่งทำลายล้างผู้กลืนกินความกลัวนะครับผม ชเวบซ้ายชเวบขวา นี่ อ้าวจบแล้วเหรออ๋อยัง <laughs> ผมตกใจเพราะนึกว่า skill เดียวแล้วจบมันจะ easy เกินนี่ขนาดไม่ได้ใส่ของ <laughs> ไม่ใส่ของนะมาแต่ตัวนะครับมาแต่ตัว ปั๊บนี่ครับอันนี้ตัวยังเนี่ยอ๋อยังมีอีกร่างหนึ่งเนี่ยกดตุ่มโจมตีต่อเนื่องทุบมันอ๋อนี่ไงมันมีให้เรากด ไปครับฟาดไปก็ไร้ประโยชน์นี่เหมือนตัวขวานี่มันมีให้กดอะไรสักอย่างหนึ่งนะอ๋อมีสร้าง barrier ต่อยหมัดตู้มไปทีหนึ่งตายยังเนี่ยยังเหรออย่าบอกว่ามีแปลงได้เหรอ ยังไม่แตกอีกอ๋อมีร่างเหมือนบอสกิลเลยเนาะคือบอสกิลโซนเลเวล200มันก็จะมีการเปลี่ยนสีบอสจะมาเปลี่ยนเอฟเฟกต์อันนี้มันทรงเดียวกันเลยนะเพราะบอสเนี่ยโอ้โหใช้เอมใน200ถ้าอย่างนั้น250หรือ200อ่ะเป็นสีเผือกนะครับผม200 200เอ๊ะหรือ250ลืมแล้วช่างแม่งนะครับผมนะ งงไงเพราะว่าชาเอมผมเป็นคนตีโซนเลเวล250บวกผมก็ไม่รู้ว่าโซน200มันสีอะไรไม่ได้ตีนานลืม ตาแรกผ่านสบายๆนี่ได้รางวัลตั๋วประกาศเข้าจับนะครับ ในชุดไมคุกกี้เนาะ นะอันนี้ครับเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บเดี๋ยวผมค่อยไปเก็บตอนเนี้ยหลังไมค์แล้วกันนี่มี story อะไรไม่รู้นะ นี่อันนี้คือทหารม้านักแม็กไทเกอร์ เลื่อนไประดับ rank B แล้วก็มีกิจกรรมตัวนี้ตัว ทางเข้าอุโมงค์นะครับผมรอบนี้ เป็นรอบที่เราเล่นสนุกมาก นี่ขอดูรางวัลหน่อยเริ่มเกมเลยมาครับตอกตอกแตกแตกตอกตอกแตกแตก อ๋อเหมือนเดิมปะ นี่จิ๊บจิ๊บข้ามไปเลยเราเล่นมารอบที่เราเล่นมาไปขวาแล้วกัน นี่ทำลายหินได้หนึ่งช่องอ๋อนี่ไงความทนทานเท่าทุบไป ชึบหินแตกแล้วได้บอมมาชิ้นหนึ่ง ลงตรงนี้เลย ลงตรงนี้เลยครับเคลียร์ได้เยอะดีปั๊บ เราก็เหมือนเดิมน่าจะเหมือนเดิมนะก็คือเราก็ดูกันว่าเอ้ยเดินแล้วมันมีคำสัญญาณมีสัญญาณอะไรโอ้โห ผมว่าลงโอ้โหข้างล่างมันมีแต่3ว่ะ เอานี้แล้วก็เปิดทางเยอะหน่อยจริงผมอยากลงอ๋อนี่เช็คเรดาร์อ๋อลืมผมจำผิดอ๋อเนี่ยหีบอยู่ตรงนั้น แล้วแต่รอบนี้มีจรวดอีก2สีเพิ่มเข้ามานะ นี่ครับแล้วก็บึ้ม เราผมไม่อยากใช้มันเลยว่ะแม่งเปลืองอ่ะ ไม่ใช้ได้ไหมมาครับผมใช้เหรอ ใช้ก็ใช้วะ <laughs> ใช้เหมือนไม่เต็มใจ มีกล่องทองคำปลดออกมา รับครับ ได้อะไรเอ่ยได้ตัวนี้มา ไปที่ชั้นถัดไป แต่เหมือนมันมีแพ็คนี่ผมว่ารอบนี้ไม่รู้จะได้ทำคลิปไหมโอ้โหมันได้หิน nutmeg เหรอ โอ้ย nutmeg ผมตันแล้วอ่ะ หินทั่วไปมันไม่แจกเป็นหินนี่วะถ้ามันแจกเป็นหิน Burning Spike แล้วผมกดสุดเลยนะครับแม่เสียดายมันแจกเป็นหินแมงสาบอ่ะ อันนี้ครับเราก็มีตัว mission นะ อันนี้เนี่ยผมว่าเราน่าจะรับมาได้เลยนะ ดูแล้วน่าจะรับมาได้เลยอ่ะ มีบิสเลตรวมพลนะครับผมนี่ ปั๊บไอตัวนี้ผมเก็บไว้ก่อนนะ อันนี้อุ้ยได้แป้งสีลุงรางวัลมี นี่มีแสงการทำลายล้างนะครับ นี่โอเคมีเพชรมีระเบิดสีแดงด้วยระเบิดเชอร์รี่สีแดง สีมันน่ารักจังวะ เดี๋ยวไปดูแพ็คกันสักหน่อยว่ามีแพ็คอะไรแปลกๆหรือกินเกียนไหมเนี่ย เช็คชื่อนะครับ อันนี้ทั่วๆไปเลยไม่ได้พิเศษอะไรมาก นี่อ๋อ season ตัวนี้เหรอ นี่ไง ได้สิ่งมหัศจรรย์มันจะทับกันไหมเนี่ย ของเดิมผมมี Mystic Flower อยู่เนี่ย อ๋อนี่มันจะเป็นแบบนี้เนาะ ได้ตัวนี้70ผมเอาอยู่แล้วนะครับอันนี้ แล้วก็มีตัวอะไรนะพวกนี้เรากดไปหมดแล้วอ่ะอ๋อนี่ไงแพ็กเกจตะลุยอุโมงค์เนี่ยนะครับ ก็อาจจะต้องเอานะมั้งมันมีแพ็คแบบเติมไม่จำกัดไหมเนี่ย <laughs> อันนี้คือ Candy Mint นะครับ ผมเป็นแบบนี้เลยนะ แพ็คตอนเลเวล10 20ก็คงไม่จำเป็นละมั้งเนี่ย แล้วก็ลูกบาศก์ 5,000 ที่ผมบอกมันเยอะนะเนี่ยมันก็ มูลค่าเนี่ยก็แถวๆนี้เลยนะ เนี่ย 5,000 นี่ก็โอ้โห 500-600 บาทอยู่นะ อันนี้แพ็คอันนี้ก็ reset ของมาแล้วนะครับ นอกนั้นไม่มีอะไรแปลกๆนะประมาณนี้สำหรับ2อัปเดตในรอบนี้ก็จะมีเจ้าตัวมิ้นนะครับผมว่านะมิ้นเนี่ย เรื่องตีบอสผมก็ค่อนข้างตัดไปเลยนะเพราะว่า ตอนนี้บอสตัวเดียวที่ต้องใช้อัตราการ heal เยอะเนี่ยก็จะเป็นตัวบอสมังกร ซึ่งมันจะ heal ผมว่ามันไม่น่าจะ heal แรงสู้ Mystic Flower ได้นะรวมถึงโล่ด้วยแต่ก็ไม่แน่นะมันมีลด debuff มีลดเสียหายใช่ไหมก็อาจจะต้องรอเต็มที่คือใช้แทนตีบอสแทน Mystic Flower แต่ damage ไม่ได้มากขึ้นหรอกผมว่าก็เท่าเดิมแหละเพราะว่าผมจำได้ว่ามิ้นท์อ่ะมันไม่ได้เพิ่มพลังโจมตีอะไรขนาดนั้นไม่ได้เพิ่มเลยซะด้วยซ้ำนั้น มีตัว damage อ่ะใช่แต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกผมว่านะครับ ก็คือคิดว่าไม่น่าจะมีแล้วก็เดิมทีเนี่ยมันเป็นตัวเน้น arena อยู่แล้วนะตอนแรกที่มันเข้าเนี่ยมันก็ใช้เรื่องของ arena หลักๆตีบอสเป็นทีมแบบทีมตัวเลือกอ่ะแต่ไม่ได้ทีมที่ดีขนาดนั้นก็รอดูในส่วนของ arena นะ ว่า arena เนี่ยมันน่าจะโอ้ตัดอีก13วันถ้ามีมันได้เฉิดฉายเนี่ยไทม์ไลน์มันก็พอดีกันเลยประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ